ครับเมื่อกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับจะมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่ผมทำไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ สร้างเพลงนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ จะมีเครื่องดนตรีมากมายให้เราเลือกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมจะเริ่มจาก กีตาร์เป็นอันดับแรกนะครับ มันจะเป็นตัว กำหนดควบคุมเมโลดี้ให้กับเรานะครับ ครับ มันจะมีหลายคีย์มากนะครับ คีย์ A ก็เสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับ แต่ผมคิดว่าผมจะเลือก เป็นคีย์ C แล้วกันครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาร้องเสียงจะได้ไม่สูงมากครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นความยาวของ track นะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยจะมี 8 ห้องครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกมุมขวาบนนะครับ แล้วเข้าไปเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติ นะครับ ความยาวของ track มันก็จะไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะกด หยุดอัดนะครับ และในส่วนต่อไปก็จะเป็นความเร็วของเพลงนะครับ ความเร็วของเพลงก็ เราจะฟังเสียงเจ้า TikTok นี่แหละครับ เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งผมจะ ลดความเร็วลงนะครับ เพื่อจะแต่งเพลงช้านะครับ ก็เข้าไปตั้งค่าครับ ความเร็วจังหวะนะครับ ลดลงครับ ก็ลดลงตามที่เราต้องการเลยครับ เอาสัก 70 ดูก่อนครับ ก็ยังไวอยู่นะครับ ก็ลดลงได้ครับ 65 10 67 นะครับ โอเคครับ ครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลอง เริ่มอัดกันเลยนะครับ ก็กดที่ปุ่มสีแดงนะครับ ก็ดีดพยายามดีดให้ตรงกดให้ตรงกับเจ้า TikTok นะครับ ก็ลองฟังเสียงดูครับ ครับ ก็มาดูที่หน้า layer นะครับ ก็ลองฟังดูครับ ถ้ายังไม่ถูกใจเราก็สามารถลบมันทิ้งได้นะครับ แล้วก็อัดใหม่นะครับ กดไปที่รูปกีตาร์ครับ ซ้ายบนครับ นอกจากนี้เรายังมี ระบบเล่นอัตโนมัติของเขานะครับ ก็จะมีอยู่ เล่นได้4รูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ แบบที่1ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เขาจะเล่นอัตโนมัตินะครับ เราแค่กดไปตามคอร์ดไล่คอร์ดให้เขานะครับ เดี๋ยวมาดูแบบที่2นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเกาธรรมดาครับ แบบที่3ครับ ก็จะมีมิติขึ้นมานิดนึง ซึ่งเพลงเก่าๆที่ผ่านมาผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ส่วนเพลงนี้ก็จะน่าจะเหมาะกับเพลงเร็วนะครับ แบบที่4นะครับ น่าจะเหมาะกับเพลงเร็ว ครับเป็นนั้นว่าผมเลือกแบบที่3แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มอัดกันเลยครับ ก็ไล่ไปตามคอร์ดเรื่อยๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับ แต่ว่า เมโลดี้นี้ต้องมีอยู่ในใจก่อนนะครับ อันนี้ผมจะลองแค่ท่อนฮุก ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวลองฟังที่เราอัดไปแล้วนะครับ ไปที่หน้า layer นะครับ ตอนช่วงแรกมันมีเสียงอะไรมารบกวนนิดนึงครับ ต้องตัดออกไปเลยครับ ลบ มันเลยห้องออกมานะครับ ข้างหน้า โอเคครับ เรียบร้อย อันนี้น่าจะลงตัวแล้วครับ กดเครื่องหมายบวกล่างซ้ายนะครับเพื่อเพิ่ม เครื่องดนตรีนะครับ เอาเป็นเบสนะครับ เบสก็จะให้มาตามคอร์ดคล้ายๆกีตาร์ครับ แต่ก็จะมีคอร์ดสำเร็จนะให้เล่นอัตโนมัตินะครับ แบบที่1 2 3ผมว่าแบบที่1น่าจะเหมาะกับเพลงนี้มากกว่านะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอัดกันเลยครับ ก็ไล่ไปตามคอร์ดที่อยู่ในใจเรานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะต้องมีเมโลดี้อยู่ในใจก่อนนะครับ แล้วก็กดไล่ไปตามคอร์ด ให้เขาเล่นอัตโนมัตินะครับ ก็จนครบนะครับ น่าจะสัก 16 ห้องนะครับ ก็ลองฟังที่เราอัดไปดูนะครับ มาที่หน้าของ layer นะครับ ไปฟังตอนท้ายจะมีอะไรแปลงๆหรือเปล่าครับ ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ก็เลือกเครื่องดนตรีชิ้นที่ 3 ได้เลยครับ ผมจะเลือกเป็นกลองแล้วกันครับ อันนี้เสียง snare มันดังไปนิดครับ ไปเปลี่ยนกลองครับ อันนี้น่าจะเหมาะ ก็ลองเปิดก่อนครับ ยังไม่ต้องอัดครับ เปิดแล้วลองตีตามไปก่อนครับ ลองตีก่อนว่าเราจะเอาทำนองแบบไหน ครับ ถ้ามั่นใจแล้วก็เดี๋ยวกดอัดได้เลยนะครับ ก็ให้ถอยไปที่ต้นของเพลงครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานในการเล่นดนตรีบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสหรือกลองนะครับ จบแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังที่เราอัดไว้ดูนะครับ ครับ ต่อไปผมจะเลือกคีย์บอร์ดเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มมิติของเพลงนะครับ ดังไปนิดนึงครับ ต้องลดเสียงลงนิดนึงครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดอัด นี่จะเป็นคอร์ดเดียวกับเหมือนคล้ายๆกีตาร์นะครับ เป็นคีย์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็กดไล่ตามไปเลยครับ แล้วเรา ลองฟังเสียงของมันดูที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถเพิ่มลดเสียงที่เราเล่นไปแล้วได้ตลอดนะครับ หรือจะปรับ เสียงอื่นก็ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาทำการ อัดร้องนะครับ ก็ไปเลือกที่เครื่องอัดเสียงครับ ให้เราเปิดไมค์ด้วยนะครับ ล่างขวาครับ กดให้เป็นคำว่าเปิดนะครับ แล้วก็อัดเลยครับ
สิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่รู้เอาที่ไหน มีทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าบ้านค่ารถค่าน้ำมันนี่ยังไม่รวมค่าหวยอีกเป็นพัน จะเอาที่ไหนกัน ที่กล่าวมานั้นฉันคงจ่ายไม่ไหว
ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงคอรัสนะครับเข้าไปครับ เพิ่มเครื่องอัดเสียงอีกหนึ่งเครื่องนะครับ กดอัดเลยครับ
สิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่รู้เอาที่ไหน มีทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าบ้านค่ารถค่าน้ำมันนี่ยังไม่รวมค่าหวยอีกเป็นพัน จะเอาที่ไหน กัน ที่กล่าวมานั้นฉันคงจ่ายไม่ไหว
ครับ หลังจากอัดเสร็จแล้วเราก็มาลองฟังกันดูนะครับที่เราอัดไปนะครับ
สิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่รู้เอาที่ไหน มีทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าบ้านค่ารถค่าน้ำมันนี่ยังไม่รวมค่าหวยอีกเป็นพัน จะเอาที่ไหนกัน ที่กล่าวมานั้นฉันคงจ่ายไม่ไหว
ครับเพลงนี้ไม่แน่นะครับผมอาจจะเขียนเต็มเพลงก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอฟังครับผม